เสนอตำแหน่งงานใหม่ให้ก็ไม่เอา จ่ายค่าชดเชยให้แล้ว ยังมาเรียกเงินเพิ่มอีก ในเมื่อฉันปรับโครงสร้างองค์กรเพื่อความอยู่รอด แต่ตำแหน่งงานที่เสนอให้ทำไมเงินเดือนน้อยลงล่ะคะ กฎหมายจะพิจารณายังไง พลอยสรุปให้ฟังในศาละแรงงานค่ะ คดีนี้ลูกจ้างฟ้องนายจ้าง โดยนายจ้างเนี่ยเป็นนิติบุคคล ประเภทบริษัทจำกัด ประกอบกิจการประเภทผลิตภัณฑ์ทุกชนิดเกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ โดยเขาได้จ้างลูกจ้างคนนี้ในตำแหน่งสุดท้ายคือหัวหน้าฝ่ายผลิต และมีค่าจ้างอัตราสุดท้ายคือ 30,283 บาท ค่าเช่าบ้านเดือนละ 1,500 บาท ค่าตำแหน่งเดือนละ 2,000 บาท รวมเป็นเงิน 33,783 บาท วันที่ 4 เมษายน 2567 นายจ้างเลิกจ้างลูกจ้าง โดยอ้างว่ามีการปรับปรุงโครงสร้าง ซึ่งเป็นการกลั่นแกล้งลูกจ้างนะคะ ถือเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต ทำให้ลูกจ้างเกิดความเสียหายจากการถูกเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ไม่ได้รับค่าจ้างสำหรับวันลาพักร้อนประจำปีในส่วนที่เหลือ และก็ยังเสียโอกาสในการได้รับเงินพิเศษจากการเกษียณอายุด้วย ขอบังคับให้นายจ้างรับลูกจ้างกลับเข้าไปทำงาน หรือชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงิน 675,660 บาท ค่าเสียหายแทนเงินพิเศษจากการเกษียณอายุ 20,270 บาท พร้อมกับดอกเบี้ย 5% ต่อปี ค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปี 9,009 บาท พร้อมกับดอกเบี้ย 15% ต่อปี นับตั้งแต่วันที่ผิดนัดจนกว่าจะชำระเสร็จให้กับลูกจ้าง นายจ้างให้การว่านายจ้างเขาประสงค์จะปรับปรุงโครงสร้างองค์กร เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เขาได้มีการยุบหน่วยงาน แล้วก็ตั้งหน่วยงานขึ้นมาใหม่ เพื่อไม่ให้เกิดความซับซ้อน รวมทั้งก็ได้มีการเลิกจ้างพนักงานระดับหัวหน้าด้วย เขาไม่ได้เลือกปฏิบัติหรือกลั่นแกล้งนะ การเลิกจ้างจึงมีเหตุจำเป็น ไม่ใช่การเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม นายจ้างก็เสนอตำแหน่งงานใหม่ให้แล้ว แต่ลูกจ้างคนนี้เขาไม่ยอมรับ รวมถึงก็ได้มีการจ่ายค่าชดเชยให้ จ่ายเงินอื่นๆ รวมถึงค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปีให้แล้ว ส่วนเงินพิเศษกรณีเกษียณอายุ ลูกจ้างไม่มีสิทธิ์ได้รับนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานอยู่จนถึงวันเกษียณอายุ ดังนั้นนายจ้างไม่ต้องรับผิดตามฟ้อง ขอให้ยกฟ้อง ศาลแรงงานภาค 2 พิจารณาแล้วให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปี เป็นเงิน 563 บาท พร้อมกับดอกเบี้ย 15% ต่อปี นับตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน 2567 เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จให้กับลูกจ้าง และให้นายจ้างจ่ายค่าเสียหายอีก 200,000 บาท พร้อมกับดอกเบี้ย 5% ต่อปี หรือดอกเบี้ยอัตราใหม่ ตามที่กระทรวงการคลังได้มีการปรับเปลี่ยน โดยตราเป็นพระราชกฤษฎีกา นับตั้งแต่วันฟ้องวันที่ 23 เมษายน 2567 เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จให้กับลูกจ้าง แต่ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยจะต้องไม่เกิน 5% ต่อปี คำขออื่นนอกจากนี้ให้ยก ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ แผนกคดีแรงงาน ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาแล้ว ศาลแรงงานภาค 2 รับฟังข้อเท็จจริง และวินิจฉัยเห็นว่าการที่นายจ้างเลิกจ้างลูกจ้าง จะถือว่าเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ตามพรบจัดตั้งศาลแรงงาน และวิธีพิจารณาคดีแรงงาน พ.ศ. 2522 มาตรา 49 หรือเปล่านั้น ต้องพิจารณาถึงมูลเหตุแห่งการเลิกจ้างเป็นสำคัญทั้งเหตุของฝ่ายนายจ้างและลูกจ้าง ว่าการเลิกจ้างของนายจ้างนั้นมีเหตุผลที่สมควรและเพียงพอที่จะเลิกจ้างลูกจ้างหรือไม่ ซึ่งข้อเท็จจริงที่ศาลแรงงานภาค 2 รับฟังเป็นยุติว่าการที่นายจ้างอุทธรณ์ยอมรับจากการที่เลิกจ้าง เนื่องจากว่าจำเป็นต้องปรับโครงสร้างเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เพื่อไม่เป็นการทำงานที่ซับซ้อน แต่ก็ไม่ได้มีปรากฏเหตุผลอื่นๆประกอบด้วย และที่สำคัญนายจ้างก็ไม่ได้ประสบกับภาวะขาดทุนจนถึงขนาดที่จะประกอบกิจการต่อไม่ได้เลย และส่วนที่นายจ้างเสนอตำแหน่งงานให้ใหม่นั้น ข้อเท็จจริงก็คือทั้งตำแหน่งและค่าจ้างเป็นการลดตำแหน่งและลดค่าจ้าง ดังนั้นเหตุในการเลิกจ้างจึงเป็นนโยบายที่มีจุดประสงค์เพื่อลดต้นทุนและลดค่าใช้จ่ายเท่านั้น นายจ้างไม่ได้พิจารณาเลยว่าลูกจ้างคนนี้เขาเคยทำงานมาให้ดีแค่ไหน มีกำไร มีรายได้เข้ามา แล้วเขาจะได้รับผลกระทบขาดรายได้ขาดความมั่นคงในอาชีพหรือไม่ อีกทั้งไม่ปรากฏว่าก่อนการเลิกจ้างนายจ้างได้มีวิธีการขั้นตอนในการลดภาระค่าใช้จ่ายการคัดเลือกพนักงานที่จะถูกเลิกจ้างอย่างไร เพื่อปรับโครงสร้างองค์กร แม้ว่านายจ้างจะเลิกจ้างโดยการจ่ายค่าชดเชยและสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าให้กับลูกจ้างคนนี้แล้ว แต่ท้ายที่สุดการเลิกจ้างลูกจ้างคนนี้ก็มีเหตุผลที่ไม่สมควรเพียงพอ จึงเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมที่ศาลแรงงานภาค 2 พิพากษามานั้นศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษเห็นพ้องด้วย อุทธรณ์ของนายจ้างฟังไม่ขึ้น ดังนั้นโดยสรุปของคดีนี้นะคะ ลูกจ้างเขาได้รับค่าเสียหายและค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปีรวมกว่า 200,000 บาทค่ะ สรุปแนวคิดจากคำพิพากษานี้ ปรับปรุงโครงสร้างองค์กร ข้อควรระวังคือนายจ้างนะคะ ถ้าจะมีการยุบหน่วยงานตั้งหน่วยงานใหม่เนาะการที่ลูกจ้างเขาไม่มีตำแหน่งให้ลงไม่ได้แปลว่านายจ้างจะเลิกจ้างลูกจ้างได้เลยนะนายจ้างจะต้องมีความพยายามที่จะหางานให้กับลูกจ้างทำคุณต้องมีความพยายามที่สุดที่จะนำลูกจ้างไปอยู่ในตำแหน่งงานที่เหมาะสมแต่ถ้ามันไม่มีตำแหน่งงานลงเลยจริงๆอย่างเช่นว่าตำแหน่งงานที่เหลือจะต้องใช้ทักษะเฉพาะทางด้านวิศวะเนาะ แต่ลูกจ้างคนนี้เขาไม่ได้มีทักษะเฉพาะทางด้านวิศวะเลย ไม่สามารถทำงานที่มันเหลืออยู่ได้เลย แบบนี้ก็สามารถเลิกจ้างลูกจ้างได้ และจะถือว่าเป็นการเลิกจ้างที่เป็นธรรม แต่ยังไงก็ตามถ้าลูกจ้างเขาทำงานครบ 120 วัน ก็ต้องจ่ายค่าชดเชยให้ตามมาตรา 118 พรบคุ้มครองแรงงาน ต้องแจ้งเลิกจ้างล่วงหน้าอย่างน้อย 1 งวดการจ่ายค่าจ้างด้วย ถ้าจะให้ออกเลยก็ต้องจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้านะคะ แต่ถ้านายจ้างไม่พยายามหางานให้ลูกจ้าง อ้างอย่างเดียวว่าปรับปรุงโครงสร้าง ลูกจ้างเขาไม่เหมาะสมที่จะทำงานต่อแล้วก็เลิกจ้างไปเลย ถ้าแบบนี้จะเข้าข่ายเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ดังนั้นลูกจ้างจึงไปฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ แล้วกรณีที่นายจ้างพยายามที่สุดและที่จะหาตำแหน่งงานใหม่ให้ทำเนาะ แต่ลูกจ้างเขาไม่ยอมทำจะต้องทำอย่างไร กรณีนี้เคยมีนายจ้างมาเล่าให้พลอยฟังนะคะ ก็คือเขานำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เนาะ เลยจำเป็นที่จะต้องให้ลูกจ้างเนี่ยย้ายไปทำงานตำแหน่งใหม่ โดยนายจ้างมีการสอนงานให้ด้วยนะ แต่ถ้าลูกจ้างไม่ทำจะต้องทำอย่างไร ซึ่งคำสั่งแบบนี้มันถือว่าเป็นคำสั่งที่เป็นธรรมแล้วไงคะ ถ้านายจ้างมีความพยายามที่จะย้ายงานให้ลูกจ้างเขาทำต่อ มีการสอนงานให้ด้วย แต่ลูกจ้างไม่ทำถือว่าคำสั่งนายจ้างเป็นธรรมแล้ว นายจ้างก็มีสิทธิ์ที่จะออกหนังสือเตือน และถ้าออกหนังสือเตือนแล้วก็ยังไม่ทำอีกก็เท่ากับว่าทำผิดซ้ำหนังสือเตือนภายใน 1 ปี นับตั้งแต่วันแรกที่ทำความผิด ถ้าเป็นไปตามองค์ประกอบนี้นะคะนายจ้างสามารถเลิกจ้างลูกจ้างได้ โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 119 วงเล็บ 4 ค่ะ ก่อนจะจบ EP นี้พลอยขอหยิบคอมเมนต์จากทางบ้านมา Q&A นะคะ บริษัทฉันมาสาย 2 นาทีจริง แต่โดนหักเงินครึ่งชั่วโมง ผลตามกฎหมายคืออะไรคะนายจ้างทำผิดเต็มๆเลยนะ ต้องบอกกันเลยว่าการมาสายนายจ้างหักเงินไม่ได้ แต่ออกหนังสือเตือนได้ ฉะนั้นการที่เราหักเงินลูกจ้างไป ลูกจ้างก็ยังมีสิทธิ์ไปเรียกเงินคืนย้อนหลังได้ภายใน 2 ปี นับตั้งแต่งวดการจ่ายค่าจ้างที่เราโดนหักไปนั่นแหละค่ะ แจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายจ้างโดนดอกเบี้ยอีก 15% ต่อปีนะคะ ดังนั้นพลอยบอกไว้เลยการมาสายนายจ้างห้ามหักเงินนะ เพราะว่าหักไปแล้วลูกจ้างไปเรียกเงินคืนย้อนหลังเนี่ยโดนดอกเบี้ยอีก 15% ต่อปีเนาะ ทีนี้ถามว่าเฮ้ยเราเจอลูกจ้างมาสายแล้วนายจ้างจะทำยังไงได้บ้าง แบบนี้มันไม่แฟร์กับนายจ้างเลยพลอยต้องบอกว่าการที่เราจะลดปัญหานี้นายจ้างจะต้องมีการทำเป็นนโยบายออกมาเลยค่ะ นั่นคือการจ่ายค่าจ้างตามส่วน หรือเรียกง่ายๆว่า no work no pay แต่เราจะต้องทำข้อตกลงตั้งแต่แรกที่มีการทำสัญญาจ้างแรงงาน ระบุลงไปเลยค่ะ เราจ่ายเงินให้ตามเวลาที่ลูกจ้างมาทำงานจริง พร้อมกับกำหนดนโยบายนี้ลงในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานด้วย เมื่อกำหนดเอาไว้ทั้งในสัญญาจ้าง และข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานเรียบร้อยแล้ว เราสามารถนำมาบังคับใช้ได้ในกรณีที่ลูกจ้างเขามาสาย แต่ที่นายจ้างต้องระวังก็คือ การที่ลูกจ้างเขามาสายแล้ว เราจ่ายค่าจ้างแบบตามส่วนหรือ no work no pay เนาะแต่ค่าจ้างในวันนั้น ลูกจ้างจะต้องได้รับไม่น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำเพราะว่าถ้ามันน้อยกว่านายจ้างก็ ทำผิดกฎหมายอีกนะ ดังนั้นมีนโยบาย no work no pay ทำได้ค่ะ แล้วก็จ่ายค่าจ้างตามจริงได้เลย แต่ก็ต้องระวังด้วยนะ ค่าจ้างในวันนั้นจะต้องไม่น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับคดีนี้มาร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับเรื่องราวที่พลอยนำมาเล่าในรายการศาละแรงงาน เป็นคำพิพากษาที่พลอยนำมาจากกองนิติการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ถ้ามีส่วนไหนที่พลอยเล่าไม่เคลียร์หรือว่าขาดตกอะไรไป ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีส่วนไหนอยากแชร์เพิ่มเติมพลอยยินดีมากๆค่ะ เพื่อให้คนไทยทุกคนได้เข้าใจกฎหมายแรงงานถูกต้องมากขึ้น ต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากๆจริงๆนะคะ ถ้าอยากให้พลอยเคลียร์ทุกประเด็นขยี้ทุกคำถาม สามารถเข้ามาร่วมคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ